คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคุณทำ YouTube คุณทำ TikTok หรือคุณทำคลิปลง Facebook ก็แล้วแต่ดู ไม่มีคนเข้ามาติดตาม ไม่มีใครสนใจในคลิปของคุณ ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่า content คุณเนี่ยมันดีแล้วมันสุดยอด มันน่าสนใจ มันเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะรวบรวมมาให้เขาเลย คุณรู้ไหมครับว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน แล้วคุณรู้ไหมว่าในอีกทางหนึ่ง เก๋ไก๋สไลเดอร์ทำไมถึงเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยได้ สิ่งที่เก๋ไก๋แตกต่างจากคุณ สิ่งที่คุณยังไม่มีและยังไม่ทำมันคืออะไร คุณรู้คำตอบนี้ไหมครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ โดยประมาณเก๋ไก๋ลงคลิปมาคลิปหนึ่งครับทาง YouTube มีคนดูไป สี่ ล้านคนครับ สองเดือนมีคนดู สี่ ล้านคน และมีผู้กดไลค์จำนวนถึง สองแสน ไลค์ครับ สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างเก๋ไก๋กับระหว่างที่ที่คุณทำคลิปมันคืออะไรครับ หัวข้อไงฮะ เทคนิคในการที่เขาตั้งชื่อหัวข้อเรื่องของเขาครับ มันน่าสนใจน่าติดตามมาก กว่าจะเป็นเก๋ไก๋สไลเดอร์ เคล็ดลับสู่การเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย เราทำเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้อย่างที่เขาทำ เพราะฉะนั้นเราเลยมีความสนใจในเรื่องนั้นไงครับ หัวข้อเรื่องแค่นี้เอง แม้แต่ว่าคุณไม่ได้เป็นแฟนของเก๋ไก๋ คุณเห็นหัวข้อ คุณก็รู้สึกสนใจแล้วครับว่าเขาทำยังไง เขาทำอะไร ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จอย่างนั้น นี่ไงครับ พลังของการตั้งหัวข้อชื่อของ content แล้วช่องของเราล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook หรือ TikTok หรือ Instagram เราจะทำยังไงได้บ้างครับ ให้ช่องของเราเนี่ยเป็นที่น่าติดตามและสนใจตั้งแต่เขาแรกเห็น ถ้าคุณไม่มีแรงจูงใจให้กับคนในการที่จะเข้าไปชม เขารูดคุณทิ้งครับ เขาไม่สนใจมาดูของคุณ เพราะว่ามีคนมากมาย มีคลิปมากมายที่ทำให้เขาศึกษาสร้างความบันเทิงให้เขา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมี ห้า เทคนิคง่ายๆในการที่คุณจะทำหัวข้อ content ในการสร้างคลิปของคุณ เพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านแค่หัวข้อของคุณ ก็อยากจะสนใจเข้ามาติดตามแล้วครับ มีหลายๆคนนะครับที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ ห้า เทคนิคแล้ว แล้วก็ปลดล็อกตัวเองครับ ปลดล็อกตัวเองทำให้ช่องตัวเองเติบโตขึ้นมาอย่างมากเลยครับ เติบโตขึ้นมาแบบแม้แต่ตัวเขาเองยังตกใจเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในระยะเวลาอันสั้น นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนของการทำ คลิปทำธุรกิจ หรือการทำการค้าในโลกออนไลน์ของคุณ ถ้าคุณได้ศึกษาและเข้าใจ ห้า เทคนิคนี้ในการตั้งชื่อ content ของคุณ คุณจะ เติบโตแน่นอนครับ ในโลกออนไลน์ เคล็ดลับการตั้งชื่อ content ให้คนสนใจครับ ข้อที่หนึ่ง how to ก็ง่ายๆครับ how to หรือวิธีการในการที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับบุคคลหรือองค์กรชั้นนำในระดับโลก นี่ฮะหัวใจของมัน ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ทำอย่างไร ให้รวยหุ้นเหมือน วอร์เรน บัฟเฟตต์ เป็นยังไงครับ แค่ฟังเราก็เริ่มรู้สึกอยากสนใจแล้วครับว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์ เขามีวิธีการทำยังไง ผู้ที่ทำ e-commerce อยู่ คุณก็อาจจะโพสต์ขึ้นไปเลยว่า หรือว่ามีหัวข้อว่าทำ e-commerce อย่างไร ให้สำเร็จเหมือน Amazon เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากหรอกครับ หรือว่าถ้าหากว่าคุณมีความสามารถเพิ่มขึ้นไป คุณสามารถที่ ปรับประยุกต์ในเรื่องนี้ด้วยข้อความที่มันแตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากไปกว่านั้น อย่างเช่น content คืออะไร ใช้ผลิตเงินได้อย่างไร เห็นไหมครับ แค่ชื่อ content เนี่ยมันก็ทำให้เราอยากรู้ว่า content เนี่ยอะไรเนาะที่มันจะสามารถที่มาสร้างเงินให้เราได้ แล้วมันจะสร้างรายได้ยังไงในโลกออนไลน์ เคล็ดลับที่สองครับ ใช้คำว่าวิธีการง่ายๆนะฮะ คุณใส่ไปนะครับ วิธีการง่ายๆ ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับ เหมือนเดิมครับ บริษัทขนาดใหญ่หรือคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้ามันง่าย แล้วใครๆทำได้ คุณก็อยากรู้ ผมยังอยากรู้เลย เมื่อทุกคนอยากรู้ เพราะฉะนั้นเขาจะเปิดเข้ามาดูครับ เข้ามาดูคลิปเราฮะ เพื่อที่จะศึกษาดูว่าไอ้วิธีการที่เราบอกว่าง่ายๆเนี่ยมันคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างวิธีการ คิดชื่อ content ในข้อนี้ให้ฟังกันคร่าวๆ อย่างเช่นทำอย่างไรให้รวยเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ ซึ่งข้อนี้เราอาจจะบิดเบี่ยงอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เราอาจจะใช้วิธีการที่ว่า วิธีง่ายๆ ทำรายได้เหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ เป็นยังไงครับ โอ้โห น่าสนใจมากเลยวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาทำยังไง เขาถึงมีรายได้ติดอันดับมหาเศรษฐีของโลก แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของนักลงทุนทั่วโลกเลย ถ้าวิธีมันง่าย น่าสนใจแล้วครับ อีกคนหนึ่งนะฮะ ที่เป็นสุดยอดของปรมาจารย์ของเมืองไทยในเรื่องของการตั้งชื่อ content คืออาจารย์บัณฑิตนะฮะ อาจารย์บัณฑิตเนี่ยเขามีวิธีการคิดในเรื่องของชื่อเนี่ยบิดขึ้นมาโดยมีหัวข้อในเรื่องเทคนิคอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ประยุกต์ขึ้นมาอีกนิดเดียวแต่มันน่าสนใจมากครับ คุณฟังนะฮะ หัวข้อของอาจารย์บัณฑิต วิธีง่ายๆ สลายพลังลบ นั่นไง เห็นไหมครับ มันง่ายในการที่จะสลายพลังทางด้านลบ วิธีการง่ายๆอย่างนี้คือวิธีการที่คนสนใจ แล้วคนอยากเข้าไปดูเลยครับว่า แล้วมันทำยังไงเราถึงจะทำให้เราเป็นคนคิดบวกได้ วิธีการง่ายๆที่ว่ามันคืออะไร หรือบางท่านนะครับ เป็นสายที่เป็นอาจจะสอนในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์ การทำสินค้าออนไลน์ การตั้งชื่อคอร์สง่ายๆก็ไม่ได้ยาก นะฮะ ถ้าเราจะทำคอร์สแล้วเราแจกฟรีนะครับ สมมุตินะฮะ เราอาจจะตั้งหัวข้อไว้ว่า สอนฟรี วิธีการสร้างสินค้าและธุรกิจออนไลน์ ง่ายๆ แค่นี้ครับ ทั้งฟรีแล้วก็ง่าย ใครๆก็อยากดูฮะ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากนะครับ แค่เราเข้าใจเทคนิคมันเท่านั้นเอง ข้อที่สาม ทำไม ใช้คำว่าทำไมนะฮะ คำนี้เป็นคำสำคัญมาก เพราะว่าคำว่าทำไมมันทำงานกับสมองในส่วนที่เป็นส่วน ตัดสินใจของเราได้เลย คำนี้สำคัญมากนะครับ keyword คือคำว่าทำไม ทำไมแล้วก็เอาตัวเลขทางสถิติมาพูดถึง แล้วก็ต่อไปว่าทำไม คนถึงให้ความสนใจกับมันไงครับ อย่างเช่น ทำไมคนหนึ่งร้อยล้านคนทั่วโลกถึงศึกษากฎแห่งความสำเร็จ เห็นไหมครับ ทำไมเนี่ยมันมีอิทธิพลอย่างมากเลย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ กฎแห่งความสำเร็จมันคืออะไร เป็นของใคร แล้ว ทำไมคนร้อยล้านคนเนี่ยเขาถึงศึกษากัน ถ้าคุณอยากจะทำ คลิปที่ทำให้ผู้คนรู้ว่าทำไม TikTok ถึงเป็นที่นิยมกับคนทั่วโลกเลย คุณอาจจะทำหัวข้อว่า ทำไมคน หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านคนใช้ TikTok เห็นไหมครับ น่าสนใจไหมครับ คนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคนนะฮะ ทำไมเขาถึงใช้ TikTok คุณก็อยากรู้แล้วว่าทำไม TikTok ถึงได้เป็นกระแสที่เร็วเหลือเกิน แล้วส่งผลกับโลกนี้อย่างมากมาย สาม อันดับ ยูทูบเบอร์ของโลกมีรายได้เท่าไหร่ โอ้โห แค่ฟังเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเขามีเท่าไหร่ เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะมีเหมือนเขาบ้าง แต่ทำได้หรือไม่ได้นั่นเป็นอีกเรื่องนึง แต่คุณต้องเชื่อก่อนนะครับว่าคุณมีโอกาสจะทำได้ ไม่แน่หรอกครับ คุณอาจจะทำได้มากกว่าเขาก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมครับ เคล็ดลับในข้อที่สี่ เป็นเรื่องของการขึ้นต้นคำว่าทำไมเหมือนกัน แต่ทำไมในข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง สิ่งที่เราไม่ได้เอาข้อมูลทางสถิติทางตัวเลขมาเป็นตัวจับยึดวัดนะฮะ อย่างเช่นนะครับทำไม ป่าอเมซอนถึงมีแต่สัตว์ประหลาด เป็นไงครับ น่าสนใจไหมครับว่าเอ้ยเราก็สงอยากรู้ว่าไอ้สัตว์ประหลาดมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงจะต้องมีที่อเมซอนเยอะเอ้ยมันทำไมมันถึงอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ นี่แหละครับ เราเริ่มสงสัยแล้วครับ มีอยู่คลิปหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปที่ตั้งคำถามง่ายๆเลย คนดูเยอะมาก ทำไมฝรั่งกล้ามใหญ่กว่าคนไทย เอาคุณก็สงสัยผมก็สงสัยเนี่ยว่าบ้านเราคนไทยเราเนี่ยเล่นกล้ามเท่าไหร่นะฮะ โอกาสที่จะมีกล้ามใหญ่เหมือนกับชาวต่างชาติเหมือนกับฝรั่งเนี่ยมันน้อย แต่ฝรั่งเนี่ยแทบไม่ได้เล่นกล้ามเลย ผมเห็นผมสงสัยมากเลยประเทศนี้เล่นกล้ามทั้งประเทศแล้วเปล่าเนี่ย ทำไมถึงได้กล้ามใหญ่กันทุกคนเลยนะครับ มันน่าสนใจมากเลยนะครับ หัวข้อแบบนี้ ทำไมแกนโลกถึงร้อนกว่าดวงอาทิตย์ มันเป็นไปได้ได้ยังไง เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งให้พลังงานมาสู่โลก เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์มันควรที่จะร้อนกว่าโลกสิ แล้วทำไมแกนโลกถึงร้อนกว่าดวงอาทิตย์ เห็นไหมครับว่าการตั้งคำถามเนี่ยมันน่าสนใจมาก ทำให้ผู้คนอยากเข้าไปเรียนรู้ อยากเข้าไปศึกษา เราฟังแล้วยังรู้สึกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย อย่างที่เขาพูดถึง เทคนิคที่ห้าครับ เทคนิคสุดท้ายครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่หลายๆคนชอบใช้กันมากเลย เพราะว่ามันทรงประสิทธิภาพมาก เทคนิคนั้นคืออะไรครับ ความลับครับ ความลับเนี่ยเป็นเรื่องที่ใครๆก็อยากรู้ ผมอยากรู้ คุณอยากรู้ ทุกๆคนอยากรู้หมดเลยนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ คลิปนี้ผมตั้งชื่อว่าเคล็ดลับการตั้งชื่อให้ดึงดูดคน ถ้าหากว่าคุณเข้ามาดูในคลิปนี้ แสดงว่าส่วนหนึ่งเกิดจากคุณเห็นในหัวข้อที่ผมตั้งขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่มันเป็นสิ่งที่มันท้าทาย มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากรู้ไงฮะ มันเป็นความลับ มันเป็นเคล็ดลับ หลายๆเรื่อง หลายๆคำถามที่มีความสำคัญกับชีวิต เช่น คุณเกิดมาเพื่ออะไร หรือคนเกิดมาเพื่ออะไร อะไรทำนองนี้ฮะ เฮ้ย มันน่าสนใจ มันมีความลับอะไรอยู่ในตรงนี้ ซึ่งเราไม่รู้ไงฮะ เมื่อเราไม่รู้ ถ้ามีใครมาไขความรู้ให้เรา เราก็สนใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้ไงครับ เคล็ดลับการสร้างตัวตนจากคนธรรมดา อ้าว เราก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วมันมีความลับยังไงอะ ทำไมคนธรรมดาคนหนึ่งถึงได้สร้างตัวตนขึ้นมาจนมีชื่อเสียง แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์ สร้างรายได้ สร้างรายได้เยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมครับ เคล็ดลับในการตั้งชื่อ content ของคุณ มันสำคัญมาก แล้วทำให้คนสนใจ มันก็ไม่ได้ยาก คุณจำเอาไปใช้ได้เลยครับ คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คุณจำไปใช้ เอาตรงๆ ง่ายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเก่งระดับอาจารย์ขึ้นมาละ คุณจะบิดคำหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ยืนอยู่บนพื้นฐานเหล่านี้แหละครับ ไม่ได้แตกต่างไม่ได้หนีไปจากไหนเลย เชื่อผมเถอะ คุณได้ ห้า เทคนิคในการตั้งชื่อ content ไปแล้วนะครับ ในครั้งต่อไปที่คุณกำลังจะทำ content และนำเสนอออกมาสู่โลกออนไลน์ คุณนำเทคนิคเหล่านี้มาใช้เลยครับ แล้วคุณจะเห็นผลอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลย ว่า ช่องของคุณเติบโตขึ้นไม่ว่าจะทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok หรือ แพลตฟอร์มอื่นๆก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยครับ เหลือแค่ว่าคุณจะทำเมื่อไหร่นะครับ แล้วผมจะคอยฟังความสำเร็จของคุณในโอกาสต่อไป PAULHAPPINESS ครับ ความสุขสร้างได้